สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Tang ในรายการ Com Mee Dee by Kru Tang เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ครูจะมาในเนื้อหาวิชาอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้ครูจะพาเด็กๆทำไข่เจียวพระอาทิตย์นะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีหนึ่งนะคะ ไข่สอง ข้าวสวย สาม น้ำมันพืช สี่ ซีอิ๊วขาว ห้า ซอสปรุงรส หก พริกไทยนะคะ แล้วเราก็มาดูขั้นตอนการทำไข่เจียวพระอาทิตย์กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราตีไข่นะคะ จากนั้นนำข้าวลงไปนะคะ ตีให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทยนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็มาตั้งกระทะ เทน้ำมันลงไป แล้วก็ให้ร้อนนิดนึง เราก็เทไข่ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนหรือว่าทัพพีนะคะ เกลี่ยไข่ออกให้เป็นวงเหมือนกับพระอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็รอให้ไข่เซตตัว ให้มันสุกนะคะ ให้ด้านล่างมันสุก นะคะ เมื่อไข่เริ่มสุกแล้ว เราก็พลิกกลับด้านค่ะ อ่า แบบนี้นะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนไข่มันสุกพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ เมื่อไข่สุกทั้งสองด้านแล้ว เราก็ตักใส่จานนะคะ ตกแต่งให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปแล้วใครมีข้อสงสัยก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาตอบให้ ก่อนจากกันวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ Kru Tang กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ